พี่เกียรติชัยเริ่มก่อนดีไหมครับ ในฐานะผู้อาวุโสแล้วก็แต่ว่าดูหนุ่มแน่นที่สุด เชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับ
ครับ สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทั้งหลายครับ ก็คงเป็นที่ทราบกันแล้วล่ะในเรื่องการปฏิรูปเนี่ยมันกลายเป็นฉันทามติของชาติไปแล้วที่จะต้องปฏิรูปกันแน่นอนเพราะฉะนั้นเนื้อหาสาระที่เราจะพูดกันเรื่องปฏิรูปก็เป็นเรื่อง ซึ่งเราจะต้องใช้เวลากันมากผมคิดว่าเรามีเวลาจำกัดไม่น้อยแล้วโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการลดความยากจนปัญหาความยากจนต่างๆเป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องหนึ่งซึ่งมีการพูดถึงกันมากแล้วก็เป็นข้อกังวลของสังคมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ผมคิดว่าได้มีการแจกเอกสารที่ผมทำไว้ออกไปบ้างแล้วเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่ามีเวลาน้อยมาก ผมก็จะพูดโดยสั้นและ จะเอาวางกรอบของการที่เราจะไปแตกความคิดความอ่านที่จะพูดที่จะไปพิจารณากันว่าจาก สิ่งที่นำเสนอแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ต้องนำไปเป็นหัวข้อเรื่องที่จะต้องทำเรื่องที่จะต้องปฏิรูปกันต่อไปนะครับ คือยิ่งเฉพาะเรื่องของคนจนเนี่ยมันถูกมาพูดถึงบ่อยครั้งถึงความยากจนของผู้คนในประเทศความแตกต่างทางรายได้ความไม่เสมอภาคในสิทธิเสรีภาพความยุติธรรม แล้วก็มนุษยธรรม อันนี้มันถึงเวลาที่ต้องทบทวนแล้วว่าจะทำให้ความแตกต่างเหล่านี้มันลดลงยังไง แล้วก็หรือว่าส่งเสริมเติมเต็มยังไงกันต่อไปในอันที่จะทำให้ระดับความแตกต่างที่มีอยู่เนี่ยมันเข้ามาใกล้เคียงกันมากขึ้นกว่าที่มองเห็นเป็นอยู่ในปัจจุบันขณะนี้ เพราะฉะนั้นผมจะใช้เวลาสั้นๆทำความเข้าใจประเด็นเรื่องการลดความยากจนซึ่งเราคงจะกำจัดความยากจนให้หมดไปเลยทีเดียวทั้งหมดคงไม่ได้แต่ว่าเราลดความยากจนให้ลดลงไปได้ให้น้อยลงไปได้แล้วก็เรื่องของชนชั้นเนี่ยนอกจากเรื่องของความยากจนเรื่องของความแตกต่างทางรายได้แล้วมันยังมีเรื่องของ ความเสมอภาคเรื่องของสิทธิเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็เรื่องอื่นๆซึ่ง วิทยากรหรือว่าพวกเราคงจะได้พูดถึงความอยุติธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นหรือเรื่องปฏิบัติกับคนจนต่างๆเหล่านี้ว่ามีอะไรอีกบ้างซึ่งจะต้องปรับปรุงแก้ไขเป็นแนวทางที่เราจะต้องปฏิรูปกันต่อไปนะครับนี่ก็จะรวมเป็นหนึ่งในการปฏิรูปประเทศที่เรามุ่งหวังต้องการกันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องความยากจนเอาในเมืองไทยของเราเนี่ยมันหนีไม่พ้นสิ่งที่เป็นความคิดเดิมแล้วก็เป็นมาแม้จนถึงขณะนี้ก็ตามก็คือการรับรู้สภาพที่ของความยากจนที่เป็นอยู่ในเมืองไทยมานานก็คือโง่เจ็บแล้วก็จน สามอันนี้เป็นตัวหลักที่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นสภาพที่เป็นอยู่ในความเป็นคนจนของบ้านเรา ทีนี้ไอ้ความจนยากจนเหล่านี้มันเกิดจากอะไร มันมีหลายสาเหตุซึ่งผมจะสรุปเป็นหัวข้อสั้นๆแล้วในภาคบ่ายเราคงจะได้อภิปรายในรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อไป อันหนึ่งก็คือว่าความยากจนนั้นมันเกิดจากปัญหาด้านสุขอนามัย อันนี้เป็นอันหนึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่มีส่วนมาจากการขาดแคลนไอ้โครงสร้างพื้นฐานด้านอนามัยด้านสุขอนามัยทางการแพทย์ซึ่งทำให้การเข้าถึงไอ้บริการต่างๆทางสาธารณสุขทางการแพทย์เนี่ยมันพลอยขาดแคลนไปด้วยไอ้ความจน คนจนเนี่ยไปดูเถอะมีภาวะทุพโภชนาการเนี่ยต่ำมากแล้วก็ไม่มีกิจกรรมที่ป้องกันการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรดีพอมีโรคร้ายประจำตัวและยังขาดภูมิคุ้มกันด้วยเรื่องเหล่านี้เรามีคุณหมออยู่บนเวทีหลายท่านอาจจะมาพูดช่วยขยายในเรื่องเหล่านี้ได้ว่านี่เป็นมูลเหตุหนึ่งของความยากจนที่เกิดขึ้น ยังมีความยากจนที่เกิดจากปัญหา สภาพแวดล้อมเสื่อมทราม มันมีความ ไม่สมบูรณ์ของเนื้อดินที่หายไปของการทำลายป่าไม้ของอุทกภัยธรรมชาติภาวะแห้งแล้งน้ำเน่าเสียการเปลี่ยนแปลงของอากาศของธรรมชาติต่างๆเหล่านี้มีส่วนทำให้คนพลอยรับผลในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ยากจนลงไปด้วยนี่เป็นอีกมูลเหตุหนึ่งของความยากจนที่เกิดขึ้นและเป็นอยู่ อีกมูลเหตุหนึ่งเราจะเห็นว่าความยากจนนั้นมันเกิดจากสภาพความข้นแค้นยากไร้ทางเศรษฐกิจ เกิดจากการไม่มีงานทำหรือว่ารัฐบาลดำเนินการทางเศรษฐกิจล้มเหลวเนี่ยดูอย่างโครงการจำนำข้าวก็เห็นได้ชัดนะครับเนี่ยมันแทนที่จะทำมาลดความยากจนมันกลับทำให้คนยากจนมากขึ้นไปอีกนี่ก็เป็นมูลเหตุอันหนึ่ง ยังมีความยากจนที่เกิดจากความขาดแคลนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่จำเป็นซึ่งฝ่ายบริหารจะต้องจัดทำไปอย่างทั่วถึงอย่างเช่นถนนหนทางต่างๆเรื่องการกำจัดของเน่าเสียเรื่องน้ำประปาเรื่องไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้มันจะต้องทำไปให้ถึงบริการไปถึงทั่วทุกภาคส่วนของสังคมตรงนี้ขาดแคลนแค่ไหนหรือไม่ที่จะต้องทำเพิ่มอย่างไรต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะความยากจนเกิดจากการที่ไม่ได้รับการศึกษาหรือได้รับการศึกษาแต่คุณภาพต่ำเหลือเกินอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้นี่เป็นอีกมูลเหตุอีกอันหนึ่งที่ทำให้ไม่เกิดทักษะฝีมือแรงงานในอันที่จะไปทำมาหากิน เลี้ยงตัวเองได้อย่างดีพอนี่ก็เป็นมูลเหตุอีกอันหนึ่ง ความยากจนมันเกิดจากปัจจัยทางสังคมซึ่งมีผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดความรุนแรงในครอบครัวเกิดสงครามเกิดการเลือกปฏิบัติเกิดการโกงกินคอร์รัปชัน เห็นได้ชัดเลยเหล่านี้ยิ่งทำให้การพัฒนาประเทศมันตกต่ำลงไปอีกและยิ่งเพิ่มความยากจนขึ้นมาด้วยซ้ำไปนะครับความยากจนอาจจะขาดจากการ วางแผนครอบครัวด้วยหรือเปล่าอย่างที่เราพูดกันว่ามีลูกมากจะยากจนมีลูกคนจนไป7 ปีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นมูลเหตุอันหนึ่งด้วยเหมือนกันและที่สำคัญที่สุดก็คือความยากจนที่มันเกิดขึ้นและที่มองเห็นเกิดจากการมีรัฐบาลห่วยๆ อย่างเช่นที่มองเห็นเป็นอยู่ในขณะนี้ซึ่งถึงเวลาแล้วที่จะต้องปฏิรูปในเรื่องเหล่านี้ทั้งหมด คือสรุปมาสั้นๆเพื่อให้เห็นมูลเหตุความยากจนว่ามันมีมูลเหตุเช่นที่ว่ามาเนี่ยเพราะนั้นในการปฏิรูปในประเด็นลดความยากจนนี้ผมว่าเราต้องลงไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนจนเลยไม่งั้นจะสเปะสปะ กันไป มันต้องมาสำรวจกันให้จริงจังเสียทีว่าไอ้คนที่บอกว่ายากจนของเราเนี่ยมันเป็นใคร ยังมีเหลืออยู่สักเท่าไหร่ยังมีเหลืออยู่สักเท่าไหร่แล้วก็มีแนวโน้มที่จะยากจนไปอีกหรือไม่ยังไงต่อไปในการสำรวจเนี่ยโดยปกติเขาใช้อะไรดัชนีวัดการพัฒนาของมนุษย์นี่เป็นตัวชี้ นะครับซึ่งของเราก็ไม่ค่อยจะทำกันนักไปใช้ตัวเลขที่องค์การสหประชาชาติทำซึ่งวัดดูแล้วผมไปดูได้โดยประมาณคนไทยเหมือนกับยังมีคนที่ยังยากจนอยู่ประมาณ14ล้านคนในขณะนี้ถ้าเอาตัวดัชนีวัดความ พัฒนาของมนุษย์มาจับอีกอันนี้ก็ต้องไปสำรวจว่าจริงๆแล้วมันมีขนาดนั้นหรือเปล่าเหลือเท่าไหร่ การสำรวจเนี่ยเขาก็ใช้ เส้นแบ่งความยากจนมาเป็นตัวกำหนดอีกทีหนึ่งทีนี้ไอ้เส้นแบ่งความยากจนที่มาเป็นตัววัดเนี่ยก็ต้องดูว่าใช้เกณฑ์อะไรไปนิยามว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่าจนนะครับมันก็มีการนิยามความยากจนหลายๆแบบด้วยกันอย่างเช่นวัดจากความยากจนให้ชัดเจนลงไปเลย อย่างของสหประชาชาติเขาวัดลงไปเลยบอกว่าคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเท่านั้นเท่านี้ถือเป็นคนยากจน เช่นมีรายได้ต่ำกว่า1เหรียญ25เซนต์ถือเป็นคนยากจนของไทยเราบอกว่าใครคนใดคนหนึ่งที่มีรายได้ต่ำกว่าวันละ56บาทถือเป็นคนยากจน ตรงนี้ต้องมาเอาให้ชัดว่าแค่ไหนที่เรียกว่าคนจนนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูกันว่าจะวัดกันตรงยังไงเขาวัดจาก การบริโภคอาหาร ในแต่ละวันเข้าไปอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้วัดกันอย่างในอินเดีย ผมอยู่ในอินเดียไปดูเรื่องนี้เขาวัดกันโดยไอ้ calorie intake คือการบริโภคอาหารอย่างคนในชนบทถ้ารับทานอาหารต่ำกว่า 2,400 แคลอรี่ต่อวันถือว่ายากจน วัดจากการบริโภคอาหารถ้าอยู่ในเมืองต่ำกว่า 2,100 แคลอรี่ต่อวันเยอะยากจนด้วยอยู่ถึงอยู่ในเมืองก็ตามเพราะนั้นตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่มาวัดว่าตกลงไอ้ที่ว่าคนจนน่ะวัดกันตรงไหนตรงไหนถึงจะเรียกว่าจน วัดจากความเป็นมนุษย์อันนี้ ทางสหประชาชาติเขาวัดว่าต้องมีอายุยืนยาวเท่านั้นเท่านี้อะไรต่ออะไรไม่งั้นแต่ถือเป็นคนยากจนไปด้วย เขาวัดจากสถานการณ์อย่างเช่นมีสงครามกลางเมืองมีภัยธรรมชาติอย่างมหาอุทกภัยที่ผ่านมานี่เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คนยากจนไปเยอะเลยเหมือนกันเพราะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้วัดกัน วัดจากถิ่นฐานบ้านช่องนี่ไปดูคนอยู่ในสลัมนี่ก็บอกได้เลยว่าเข้าลักษณะของการเป็นคนจนด้วยหรือเปล่าอะไรเหล่านี้ต้องมาวัดกันให้ชัดเจน ผมจะไม่พูดละเอียดนะครับว่าเขายังวัดระดับความยากจนออกเป็นระดับต่างๆอีกเช่นระดับความยากจนข้นแค้นอย่างถึงที่สุด ระดับความยากจนปานกลางหรือระดับที่เฉลี่ยว่าถือว่ายากจนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับในเอกสารมีอธิบายพวกเหล่านี้ไว้แล้วทีนี้เรามาดูซิว่าที่บอกว่าเป็นคนจนอย่างนี้แล้วปัญหาของคนยากคนจนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ปัญหาเนี่ยนะ
ต้องสรุปแล้วครับพี่ต้องสรุปแล้วครับพี่เกียรติชัย
มันมีอะไรหลายอย่าง ต้องสรุปแล้วเหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียวแต่เอาให้จบเลย
ครับ
คือมันสูญเปล่าชีวิตมันกลายเป็นภาระของสังคม แล้วมาการจนนี่มันเป็นพาหะง่ายที่ทำให้ชีวิตสุ่มเสี่ยงกับการทำผิดอะไรต่ออะไรหลายอย่างเข้าสู่วงจร อาชญากรรมได้ง่ายขึ้นยิ่งจนก็ยิ่งเจ็บยิ่งจนก็ยิ่งท้อแท้สิ้นหวัง มีการพบกันว่าปัญหาความยากจนนี้มันรุนแรงมากขึ้นจากการที่มีรัฐบาลล้มเหลวนี่ก็เป็น ปัญหาของความยากจนการเคลื่อนย้ายประชากรก็เป็นปัญหาความยากจน ทีนี้ตรงนี้สำคัญ ซึ่งจะต้องบอกว่าก็ที่เขาใช้แก้ปัญหาความยากจนเนี่ยใช้ยุทธศาสตร์อะไรกันบ้างในการแก้ไขอย่างเช่นใช้ความเติบโตทางเศรษฐกิจมาเป็นตัวช่วยสร้างความเติบโตแล้วเฉลี่ยความเติบโตของทางเศรษฐกิจเนี่ยไปช่วยเหลือคนยากคนจนให้มากขึ้นซึ่งจะทำได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับสมรรถภาพของรัฐบาลแต่ละรัฐบาลที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ใช่ไหมครับเอาว่าความช่วยเหลือจากต่างประเทศเข้ามาช่วยอย่างเช่น ADB อย่าง World Bank ต่างๆเข้ามาช่วยในรูปแบบต่างๆหรือว่าวางแผนครอบครัวประชากรอะไรต่างๆทีนี้ถ้าหากว่าดูรูปแบบของยุทธศาสตร์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหนึ่งตรงนี้น่าสนใจหนึ่งเราจะต้องนะเผื่อว่าในภาคบ่ายที่ไป พูดกันจะได้ดูว่ามันมีแนวทางที่ต้องไปปรับปรุงอะไรบ้างปฏิรูปอะไรกันบ้างหนึ่งก็คือเราจะต้องเพิ่มพูนมูลค่าทางทรัพย์สินให้กับคนจน มูลค่าทางทรัพย์สินของคนจนเนี่ยอย่างเช่นเรื่องที่ดินต่างๆเนี่ยเป็นมูลค่าทางทรัพย์สินที่จะเพิ่มให้กับคนจนตรงนี้ก็ต้องไปดูว่าไอ้กฎหมายปฏิรูปที่ดินของเราเนี่ยมันได้ความหรือเปล่า ออกกฎหมายปฏิรูปที่ดินมาแล้วเนี่ยชาวนาได้ที่ดินไปเพิ่มเป็นมูลค่าทางทรัพย์สินของเขาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าใครไปแย่งชาวนาเอาซะหมดถ้าหากว่ามันบกพร่องตรงนี้การ กฎหมายปฏิรูปที่ดินต้องปฏิรูปต้องทำอะไรกันใหม่แล้วนะครับไอ้ที่สำคัญก็คือว่าให้ไปแล้วเนี่ย เอาไปขายกันอีกเนี่ยตรงนี้มันต้องปรับแก้ตรงนั้นนะฮะนี่เป็นอันหนึ่งที่คิดไว้ต้องทำ
ขอบคุณ
ต้องกระจายการศึกษาให้ทั่วถึงเพื่อสร้าง ทักษะฝีมือแรงงานของ คนยากจนซึ่งมีมูลค่าทางทรัพย์สินเพิ่มขึ้นให้มีการทำมาหากินที่ดีขึ้น ส่งเสริมการเกษตรส่งเสริมเทคโนโลยีทางการเกษตรไปให้กับคนยากคนจนเหล่านี้เขาจะได้ ทำงานมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำมาหากินได้ดีขึ้นมาก็จะมีรายได้มาลดความยากจนขึ้นต้องเพิ่มแรงงานเพิ่มตลาดแรงงานต่างๆเนี่ยแม้ว่าเราจะพัฒนาไปสู่สังคมอุตสาหกรรมมากขึ้นเรื่อยแต่ว่าแรงงานทางเกษตรเนี่ยจะเข้าสู่ระบบสังคมอุตสาหกรรมยังไงเรื่องเหล่านี้ต้องคิดแล้ว ว่าในคราวต่อไปจากนี้แล้วเนี่ยถ้าหากว่าภาวะไร้แรงงานภาวะว่างงานมันเกิดขึ้นสูงแล้วเนี่ยไอ้ภาวะความยากจนมันก็ไม่หมดไปจนได้นะนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันต้องเพิ่มผลผลิตเพิ่มมูลค่าของคนจนต่างๆซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นหัวข้อหลักใหญ่ๆซึ่งคงจะต้องในเอาไปอภิปรายกันในรายละเอียดเพื่อเห็นว่ามันมีกลไกอะไรบ้างต้องปรับปรุงต้องปฏิรูปเพื่อที่จะลดความยากจนกับสภาพที่มองเห็นเป็นอยู่ในขณะนี้แล้วเราก็จะได้ข้อสรุปที่เป็นแนวทางซึ่งจะนำไปปฏิรูปในระยะต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ต้องขอบพระคุณพี่เกียรติชัยอย่างมากนะครับที่ มีประสบการณ์ในต่างแดนยาวนานนะครับบอกความยากจนทั้งประเทศไทยและต่างประเทศรวมทั้งชี้แนะ แนวทางแก้ไขด้วยนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีก่อนที่ท่านต่อไปจะ ขึ้นพูดนี่แต่ผมขอแนะนำคุณหมอพรเทพโชติชัยสุวัฒนะ เป็นเลขาธิการของวันนี้ครับ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยพิษณุโลกครับแทนประธานชมรมแพทย์ชนบทคุณหมอเกรียงศักดิ์ซึ่งกำลังเดินทางมาอยู่สังเกตดูก็นามสกุลโชติชัยวัฒนะสุวัฒนะ